เอ๊ะ ใครโทรมาวะ เอ่อ เอ่อฮัลโหลครับ
ไอ้หนู เอ็งใช่ไหมที่ขับรถผ่านศาลปู่แล้วบีบแตรให้สามครั้งอะ
ใช่ ใช่ครับ
ต่อจากนี้ไปมึงไม่ต้องบีบแตรให้กูแล้วนะ
ครับ ทำไมเหรอครับปู่
คือกูนอนอยู่ไงกูแก่แล้วกูต้องการพักผ่อน นี่มึงขับผ่านศาลกูทีไรมึงบีบแตรให้กูทุกที
ครับ
ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวด้วย ทุกคนเลย กูฝากไปบอกไอ้พวกมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหลายเลยว่าพวกมึงเลิกบีบแตรให้กูสักทีกูรำคาญกูต้องการพักผ่อน
เออคือที่ทุกคนบีบแตรให้ศาลปู่ก็เพราะว่า ทุกคนให้ความเคารพในตัวปู่ครับ
ถ้าพวกมึงจะเคารพกูแบบนี้พวกมึงไม่ต้องเคารพกูก็ได้กูหนวกหู
ครับ
ถ้าพวกมึงจะเคารพกูจริงๆพวกมึงยกมือไหว้กูก็พอแค่นี้กูรับรู้แล้วเดี๋ยวกูช่วยอำนวยอวยพรให้พวกมึงโชคดีปลอดภัยเองไม่ต้องบีบแตรก็ได้ต่อไปนี้ใครบีบแตรกูสั่งให้หมาดำวิ่งตัดหน้ารถมึงแน่โอเคไหม
โอเคโอเคครับปู่ครับพวกผมต้องขอโทษด้วยนะครับพวกผมจะไม่บีบแตรให้ปู่รำคาญอีกแล้วครับคือจะยกมือไหว้อย่างเดียวก็พอครับปู่ครับขอขอโทษด้วยนะครับ
เอออีกเรื่องหนึ่ง ต่อไปเนี้ยไอ้ม้าลายอ่ะไม่ต้องเอามาถวายกูแล้วนะ
โอเคครับ
กูไม่รู้จักกับมันมันอยู่แอฟริกากูอยู่ประเทศไทย
ครับ
ไอ้สิ่งที่มึงควรมาถวายกูจริงๆตอนนี้คืออะไรรู้ไหม
ครับ
แอร์กูอยากได้แอร์กูร้อน
ครับ
พัดลมก็ได้ ร้อนชิบหายเลย
ได้ได้ได้ครับปู่ครับครับขอขอโทษอีกทีนะครับปู่ครับครับครับสวัสดีครับ
Why?
เลย